สวัสดีครับ อย่าถือสาหาความตามกระแส ให้รู้จักยอมแคร์อย่าหุนหัน หวังชนะค้าคานก็เท่านั้น ไปให้ค่าความสำคัญมันไม่ควร คนทุกคนล้วนต่างมีดีไม่ดี จะคิดดีก็ต้องมีความถี่ถ้วน ทุกๆเม็ดของความคิดต้องทบทวน ต้องเก็บจำนำประมวลล้วนจำเป็น ยิ่งนานไปวัยเปลี่ยนได้เรียนรู้ ประสบการณ์การต่อสู้ใช่เล่นๆ ทุกๆอย่างแตกต่างกันมันยากเย็น สุขและทุกข์ได้พบเห็นเป็นปัญญา อายุวัยล่วงผ่านการเก่าๆ มีทุกอย่างทั้งหนักเบาตามยถา การล่วงเลยเคยได้ผ่านประสบมา ต่างล้วนเป็นภูมิปัญญาชราชน การถ่ายโอนโยนกลองต้องตรองคิด ต้องเพาะปลูกผูกจริตอย่าสับสน ต้องมุ่งเน้นให้เห็นค่าปัจเจกชน เคารพสิทธิส่วนบุคคลและส่วนรวม ถ้าถือสาหาความตามกระแส ถ้าไม่สนไม่แคร์ก็ละหลวม ชีวิตวุ่นไม่เป็นสัมเพราะกำกวม โดยภาพรวมก็เพราะเราเลือกเอาเอง ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ คิดอะไรก็ได้ ไม่คิดร้ายกับใครก็พอ พูดอะไรก็ได้ ไม่พูดใส่ร้ายใครก็พอ ทำอะไรก็ได้ ไม่ทำให้ใครเสียหายก็พอ หากทำได้ดังนี้ พอแล้วกับความหมายแห่งคำว่า คนดี เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกวัน ด้วยการทำดี คิดดี พูดดีและเป็นคนดี สิ่งไม่ดีในอดีตที่ทำให้เราเป็นทุกข์โยนทิ้งไปให้หมดสิ้น ให้เราอยู่กับการทำดีในปัจจุบันก็พอนะจ๊ะ